สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกัน ช่วงบ่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สินำ สูตรใหม่ที่ผม ยังบ่เคย ลงช่องมาก่อนนะครับเนาะ เป็น ใหม่ เป็นสูตรใหม่สำหรับช่อง นะครับเนาะช่องอื่น มันก็เฮ็ดมา โดนแล้ว แต่ว่าช่องนี้ยังบ่เคยมีนะครับเนาะสำหรับ งวดนี้เป็นงวดแรกของช่องเนาะ ที่ผมได้คำนวณสูตร เลขแต้ม เป็นครั้งแรกครับเนาะกับบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดครับเนาะ FC ก็ค่อยมา รับชมติดตามเบิ่งว่าสูตรแต้มของพ่อน้อยสิเป็นจั่งใดสิคือช่องอื่นบ่ครับเนาะ ผมก็บ่เคยคือกัน ผมก็เพิ่งจะคำนวณ ขึ้นมาเป็นครั้งแรกครับเนาะ FC ก็ขอมา หลายงวดแล้วครับเนาะขอมาเป็นปี ครับเนาะบ่ว่าเป็นงวด ขอมาเป็นปีกว่าแล้ว ผมก็ยังบ่เคย ได้คำนวณขึ้นมา สักครั้งหนึ่งครับเนาะครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมตัดสินใจว่า น่าจะลองเบิ่งนะครับเนาะน่าจะลองคำนวณเบิ่งFC ที่เขามารับชมก็ บางท่านก็อาจจะอยากลองเบิ่งว่าที่พ่อน้อยคำนวณขึ้นมาที่เป็นจั่งใด ที่คือช่องอื่นบ่ครับเนาะ ทางด้านเลขแต้มครับเนาะผมก็ คำนวณขึ้นมาเพื่อจะ ให้ FC บางท่านที่ชอบ เลขแต้มนะครับเนาะ ท่านใดที่กำลังรอเลขแต้มที่ขอมาเนาะผมก็จัดให้แล้วนะครับเนาะในงวดนี้ เป็นงวดแรกแล้วก็ครั้งแรกในช่องนะครับเนาะ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็จะมาเบิ่งสูตรเลขแต้มสำหรับสูตรเลขแต้มเป็นสูตรเลขแต้ม2ตัวบนนะครับเป็นสูตรเลขแต้ม2ตัวบนครับ แต้ม2ตัวบนเพิ่งคำนวณกันมาใหม่ๆหมัดๆครับเนาะ เป็นสูตรใหม่เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก530ครับก็เดินมา รวมๆแล้วก็13งวดนะครับเนาะสถิติที่13งวดครับ เรามาเบิ่งกันว่า เข้าจังใดครับเนาะผมก็ เพิ่งจะเฮ็ดขึ้นมาเป็นครั้งแรก นะครับ งวดแรก530รวม2ตัวบ่แม่นรวม3ตัวนะครับรวม2ตัวบน แต้มรวม2ตัวบนไม่ใช่รวม3ตัวฟังเอาผัก FC บางท่านก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นรวม3ตัวครับเนาะรวม2ตัวบนครับเนาะ งวดแรก2ตัว30นะครับคือแต้ม3ครับเนาะ น่าจะเป็นอย่างนี้ครับเนาะผมก็เพิ่งจะศึกษา ขึ้นมา แล้วก็ลองเบิ่งนะครับ ก็มาอย่างนี้นะเนาะงวดแรกงวดแรกให้ FC เบิ่ง งวดแรก แต้ม3 30น่าจะเป็นแต้ม3นะเนาะแล้วก็งวดต่อมา4 5 3 5 5กับ3เป็น8น่าจะเป็นเลข8ครับเนาะน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็บ่เคยนะครับเนาะผมก็บ่เคย ถ้า FC บ่ถูกใจ FC ท่านใดก็กราบขอโทษขออภัย FC นะครับเนาะเพราะว่าผมก็บ่เคยนะครับเนาะ ครั้งแรกเพื่อจะให้ FC พิจารณาเบิ่งงวดต่อมา7 8 2 8กับ2เป็น10เป็น10นะครับเนาะ งวดนี้ บ่มีเลข0เลย นะครับงวดนี้ไม่มีเลข0เลยนะครับเนาะ หลุดนะครับงวดนี้หลุดนะครับเนาะนะครับหลุด ไม่มี8บวก2เป็น10เป็น0ไม่มีเลข0เลยนะครับ งวดต่อมา8 1 2 2บวก1เป็น3นะครับ เอาไกลงวดนี้ไปแล้วขออภัย ครับงวดนี้7กับ8ครับเนาะ7บวก8เป็น15ผมกับบ่เก่งเรื่อง โมนี่15มาน่าจะเข้า แต้ม5ครับเนาะนี่ครับกราบขอโทษขออภัยที่เด้อครับ มาที่แต้ม5นะครับเนาะ ผมกับบ่เก่ง งวดต่อมา1กับ2เป็น3เฮาที่นับเอาแต่เฉพาะนี่พอนะครับเนาะ1บวก2เป็น3มาที่แต้ม3นะครับเนาะนี่ครับ ถ้า FC บางท่านก็อาจจะว่าผมช้าครับเนาะผมก็ช้าจริงนะครับเนาะยอมรับครับ0บวก2ได้2นะครับงวดนี้ เข้าที่แต้ม2นะครับเนาะตัวนี้ห้ามบวกก็ได้เพราะว่าห้ามเป็นแต้ม2ตัวนะครับเนาะงวดต่อมา เดี๋ยวครับผมขอวงก่อนนะครับเนาะนี่ครับแต้มรวม2ตัวบนนะครับเนาะ งวดต่อมา4บวก6 6บวก4เป็น10เข้าที่แต้ม0นะครับเนาะนี่ครับ ก็มาอย่างนี้ นะครับเนาะนี่ครับ เดินลดแจ้งวันเดียวนะครับแล้วก็งวดต่อมา5บวก1เป็น6นะครับเนาะ เข้า ที่แต้ม6นะครับ แต้มรวม2ตัวบนน่าจะเป็นอย่างนี้นะเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย FC ครับเนาะผมก็ กว่าสิตัดสินใจคำนวณขึ้นมาได้นะเนาะก็ใส่เวลาเป็นปีเลยนะเนาะผมก็บ่กล้าคำนวณลงนะเนาะ งวดต่อมาก็9กับ0น่าจะเป็นแต้ม9นะครับเนาะ ครับ90น่าจะเป็นแต้ม9ครับ ครับ ก็เข้า ต่ออย่างนี้นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมา9 97นะครับเนาะ97แต้ม6แต้ม6นะครับผมกับโบเจง ครับ น่าจะเป็นแต้ม6แล้วก็งวดต่อมา5บวก7เป็น12น่าจะเป็นแต้ม2นะครับเนาะนี่ครับ เอาแบบนี้เลยนะครับเนาะ FC นี่ครับ มาแบบนี้เลยนะครับเนาะ ก็เข้ามา ดีอยู่นะครับเนาะก็มีหลุดบังอยู่งวดหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็งวดต่อมา4บวก4เป็น8ครับ มาที่แต้ม8ครับเนาะ นี่ครับ น่าจะเป็นอย่างนี้ครับเนาะ ผมก็ไม่เจ๋งขอบอกอย่างนี้เลยนะครับไม่เจ๋ง แค่พอทำได้นะครับอาจจะช้าบ้างนะครับ มาวันนี้อีกนี่ครับ7บวก9 7บวก9แต้ม6หมดล่าสุดครับ ข้อมา อย่างนี้เลยนะครับมาอย่างสี่เลย FC ใส่วิจารณญาณนะครับในการรับชมเพราะว่า ผมก็เพิ่งจะเคย นะครับเพิ่งจะเคยทำสูตรแบบนี้นะครับสูตรรวม2ตัวบนนะครับ เข้าแบบนี้เลยนะครับ FC ตอนที่ผมก็ได้ท่าสีนะครับท่าสีเพื่อความชัดเจนนะครับเพื่อดูความชัดเจนนะครับ เอาเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ แต้มรวม2ตัวบนนะครับก็เท่ากับว่า13งวดหลุดแค่1งวดเข้า12งวดนะครับผ่าน12งวดว่าวิธีคำนวณ นะครับก็ บ่ยากนะครับเอาที่ใส่ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่4นะครับ หลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่4นะครับหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่4คือเลข5ครับ งวดนี้เขาจะใส่ เลข5มาเดิน แต้มนะครับ 5ตัวแรกบวก2นะครับมีค่า x ที่2นะครับ5บวก2ก็จะเป็น7 7 8 9 0นะครับ งวดนี้ได้5 7 8 9 0ครับ จะเดินต่อหรือไม่แต้มนะครับเนาะแต้มของเราจะเดินต่อหรือไม่ นำลงช่อง เป็นครั้งแรกครับเนาะนี่ครับ ถ้าเดินต่อ ก็ที่เป็นงวดที่14ครับ14งวดครับเนาะ13งวดสถิติ13งวดหลุด1งวดนะครับเดี๋ยวว่าเบิ่งสูตรที่2ก็ตัวนี้11งวด เป็นสูตร5ตัวเหมือนกันนะครับเนาะ เริ่มเดิน ตั้งแต่งวดที่ออก782นะครับ เดินมา งวดล่าสุดก็11สถิติ11งวดนะเนาะ เข้ามาเบิ่ง ว่าสูตรนี้เขาจังไดจังเนาะ ผมก็เพิ่งเคย คำนวณขึ้นมาใหม่เข้าที่มาส้น2สูตรนะเนาะ ต้น2สูตรเลย สูตรนี้ก็8บวก2เป็น10นะครับ ได้0สูตรนี้ไม่มีค่า x นะครับนะนี่ครับไม่มีค่า x นับเรียงเลยสูตรนี้ เข้าที่แต้ม0นะครับนะงวดต่อมา7บวก8เป็น15เข้าแต้ม5นะครับเข้าแต้ม5นะครับเนาะ นะครับ งวดต่อมา1บวก2เข้าแต้ม3เข้าแต้ม3งวดต่อมา0บวก2เข้าแต้ม2นะครับเนาะนะครับเข้าที่แต้ม2นะครับสำหรับสูตรนี้ก็11งวดสถิติ งวดต่อมา6บวก4เป็น10เข้าแต้ม0นะครับเข้าแต้ม0เข้าที่ส้น2สูตรงวดนี้ งวดแรกเลยลง2สูตรในคลิปเดียวเลยนะครับเนาะ งวดต่อมา5บวก1เป็น6ต้องแต้ม6นะครับ มา แต้ม6งวดต่อมา9 0นะครับน่าจะเป็นแต้ม9นะครับเนาะนะครับ แต้ม9ผมก็เบิ่งช่องอื่นเพิ่นเฮ็ดศึกษาอยู่นะครับเนาะ ว่า ความ น่าจะเป็นนะครับเนาะความน่าจะเป็นจะเป็นไปได้ไหมนะครับเนาะ7บวก9หรือ9บวก7เป็น แต้ม6แล้วก็ แต้ม6ครับน่าจะเป็นแต้ม6นะครับเนาะ5บวก7เป็น12แต้ม2ครับ แต้ม2 4บวก4เป็น8แต้ม8ครับเนาะนี่ครับแต้ม8 ก็มาอย่างนี้เลยครับ งวดล่าสุด7บวก9เป็น16แต้ม6นะครับ สูตรแรกเข้าได้ไปแล้วครับเนาะนี่สูตรที่2นี่สูตรที่2ครับเนาะ เดี๋ยวผมขอ ท่าสีแป๊บนึง ตอนนี้ก็ท่าสี แจ่มเลยนี่ครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนี่ครับสำหรับสูตรนี้ก็เดินดีนี่ครับยังบ่หลุดสถิติยังบ่หลุดนะครับเนาะนี่ครับยังไม่หลุด11งวดนะครับเนาะ11งวดยังเดินดีอยู่นี่ครับเดินแบบไม่มีค่าเอกเลยสูตรนี้ นับเรียงไปเลยเป็นสูตร5ตัวนะครับเนาะเฮาที่มาส้นกันเบิ่ง สูตร1และสูตร2ครับเนาะเฮาเบิ่งวิธีคำนวณก่อนครับวิธีคำนวณเฮาที่ใส่ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่3บวก6คงที่ครับ ไม่ได้บวกหลายตำแหน่งครับแค่เอาหลักร้อย เลขหมุนครั้ง ที่3บวก6คงที่ครับ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่3ก็คือเลข1ครับ1บวก6ครับ6คงที่เขียนเอาไว้แล้วนะครับ6บวก1หรือ1บวก6เป็น7นะครับวันนี้ได้ไปที่เลข7นะครับละ7 8 9 0 1นะครับสำหรับสูตร แต้มรวม2ตัวบนจะมาให้เห็นหรือไม่นะครับเรามาเขียนตัวเลขก่อนครับเนาะ สำหรับ ตัวนี้ได้7 8 9 0 1 7 8 9 0 1ครับเนาะ7 8 9 0และ1นะครับ เอาเบิ่งสูตร ที่คำนวณแรกๆสูตรนี้ได้5 7 8 9 0 5 7 8 9 0 5 7 8 9 0ครับสำหรับ2สูตร เอามาชนกันเบิ่งครับเนาะ ตัวที่ชนเอามาเบิ่งตัวที่ชนครับเนาะ ตัวไหน เลข7เลข7เลข7ตัวที่2เลข8ครับ ตัวที่3เลข9ตัวที่4เลข0ปฏิส้นทั้งหมด4ตัวนะครับชนทั้งหมด4ตัวนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ งวดแรกที่นำลงช่องสูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับ FC ได้7 8 9 0ครับเนาะ ได้7 8 9และ0ครับ FC ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้พ่อน้อยรับเด้อที่ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณย้อนหลังไปตามสูตรนะครับเนาะสำหรับ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางครับแนวทางที่คำนวณขึ้นมาใหม่ในงวดนี้เป็นสูตรใหม่ทั้งเบิดทั้งสองสูตรเลยครับเนาะผมก็เพิ่งจะคำนวณ ขึ้นมาในครั้งแรกในช่องเลยสำหรับสูตรแต้มรวม2ตัวบนครับเนาะเป็นสูตรใหม่เป็นของใหม่สำหรับช่องครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับเนาะ สำหรับ คลิปต่อไปก็จะเป็นทางด้านชุดสรุปบนเฮาสิใส่ สูตรแต้ม2สูตรนี้ไปจับ นะครับเนาะ ไปจับเลยเด่นแต้ม2สูตรนี้ไปจับชุดสรุปบนของเราคอยติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ